กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับพอๆกันที่เก่าครับฟลุ๊คตี้พาแซ่บครับกับอ่าอยู่ข้างหลังบ้านที่เก่าครับอยู่ข้างหลังบ้านกินอยู่ข้างหลังบ้านครับฝนเพิ่งตกแล้วครับ <laughs> ตกบุเดียวฝ่าห้องมาแห้งเติบครับทั้งฝ่าเหลือบ <coughs> แต่ว่าก็ ตกบ่อ่า ตกบ่โดนครับตกอ่าแห้งแล้วก็เซาครับมา แล้วก็เฮามากินอ่าตอนแลงนะครับนี่พี่น้องครับกินอ่าปลานึ่งมะนาวครับเมนูปลานึ่งมะนาวช่วงสี่โมงห้าโมงแลงครับ มา โอ้ ใส่เขาทุเลาท้องก่อนครับ มา อืม เครื่องแน่นจุกๆเลยครับ เมนูนี้กินยามใดก็แซ่บเด้อครับ <laughs> อืม นี่ครับ โอ้แซ่บครับ ช่วงไก่ขัน โอ้สุดยอดครับ <laughs> ช่วงแลงไก่กับขันแล้วครับพี่น้องครับ ขันกับประมาณสี่โมงห้าโมงเนี่ยแหละครับกับบ่ายสามโอ้ขันดีอีหลีครับไก่ อืม ผักกาดหินครับ หอมสมุนไพรครับเนี่ย หอม หอมกระไทยเออหอมตะไคร้ครับหอมตะไคร้กระเทียม แล้วก็อ่าหอมพริกสด แบบนี้ครับ ปัง อืม โอ้แซ่บครับ เมนูนี้ผมกับมักนะครับพี่น้องครับผมว่ามันแซ่บดีครับ หวานเนื้อปลาครับ มาแล้วครับพี่น้องครับช่วงทอง กินผู้เดียวครับพี่น้องครับอืม โอ้แซ่บ อ๋อ โอ้ยขออนุญาตเอาก้างออกก่อนนะครับพี่น้องครับเนี่ยเอาออกละ ถ้าแสงเข่าเรือยังกะต้องขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้องครับแสงก็เริ่มเบิดละ <laughs> ช่วงประมาณห้าโมงครับ อืม กินข้าวแลงพร้อมเลยครับ <laughs> กินข้าวเทื่อเดียวครับเนี่ย กระเทียมครับ อืม อืม ครับ อืมนี่ครับพี่น้องครับ ช่วง ใหญ่หัวป่า เอิ้นใจหัวป่านะครับ โอ้โห ปลานิลนี่เป็นเนื้อที่ รสชาติบ่แพ้ปลาใดเลยครับผมมาแซ่บกว่าซุปปลา นี่ครับ นะครับ อืม โอ้แซ่บสุดยอดครับพี่น้องครับอ่าเป็นเมนูอ่าปลานึ่งมะนาวนะครับน้องครับกับอ่ากินบรรยากาศ ตอนค่ำเอ่อตอนแลง หลังพระอาทิตย์ตกอะถ้าแสงบ่พอก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับฝากกดติดตามครับช่องฟลุ๊คตี้พาแซ่บทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ครับพี่น้องครับผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เป็นปลานึ่งมะนาวครับ ปลานึ่งมะนาว กะ นี่บรรยากาศหลังบ้านครับทั้งไก่ ก็ออกไปกินหญ้าครับ หลังจากที่ตอนเที่ยงฝนตกครับ เอาครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ